สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อม เป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิง วันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวงวดนี้ไม่พลาดคอหวยส่องเลขเด็ดอ่างน้ำมนต์เจ้าสัวเฮงฤาษีเณรลอยเด่นๆหกตัว จากรายงานข่าววันนี้นะครับ ที่อาสมฤาษีเณรธาตุพุทธคุณหมู่สี่ตำบลโพแตงอำเภอบางไทรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาบรรยากาศใกล้วันหวยออกมีประชาชนเดินทางมากราบไหว้ขอพรขอโชคลาภแก้บนสิ่งศักดิ์สิทธิ์พ่อปู่ฤาษีเมธพรหมและกุมารทองเจ้าสัวเฮงและที่คอหวยพลาดไม่ได้สำหรับช่วงวันใกล้หวยออกคืออ่างน้ำมนต์ภายในศาลาบุญช่วยหน้าปู่ฤาษีพรหมเมธในอ่างน้ำมนต์ปรากฏหยดน้ำตาเทียนสีแดงเป็นตัวเลขศูนย์ สาม สี่ ห้า เจ็ด เก้าเลขลอยจับกลุ่มกันคือเลขศูนย์ สี่ สาม เจ็ดและห้า เก้าตัวเลขดังกล่าวเกิดจากอาจารย์ฤาษีเณรธาตุพุทธคุณได้ทำพิธีจรดตัวเลขเรียกว่าเลขโสรสสรตะเป็นพิธีกรรมโบราณด้านนายอธิชัยอายุสี่สิบห้าปีพนักงานจังหวัดแห่งหนึ่งจังหวัดนนทบุรีซึ่งเดินทางมาแก้บน กุมารทองเจ้าสัวเฮงหลังจาก สมหวังตามที่ขอจากการสอบถามเปิดเผยว่าดังนี้ได้นำน้ำแดงมาถวาย องค์เจ้าสัวเฮงที่บนบานไว้หนึ่งร้อยขวด โดยบนไว้ขอให้ได้งานใหม่ที่เงินเดือนสูงกว่าเดิมซึ่งสำเร็จวันนี้มีโอกาสดีจึงได้นำน้ำแดงมาถวายโดยที่อาสมแห่งนี้เป็นครั้งที่สองโดยครั้งแรกได้บนมาแล้วประสบความสำเร็จครั้งนี้จึงมาแก้บนก่อนนะครับ เลขเด็ดเลขเด็ดก็ตามที่แจ้งนะครับ ในเลขอ่างน้ำมนต์นะครับศูนย์ สี่ สาม เจ็ดและห้า เก้า หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อมนำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากสนุกมาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ